สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ ผมว่าผมกำลังจะทำงานแล้วนะครับ พอดีได้ยินเสียงดังนะ ทีมช่างข้างล่างรื้ออีกแล้วครับ นี่ครับ รื้อสังกะสีเก่า รื้อโครงไม้มาเพื่อทำโครงใหม่ จะเป็นโครงเหมือนผู้ใหญ่บ้าน เป็นโครงโมเดิร์นแบบนี้นะครับ แม่น โอ้ ทีมช่างเบิ้มเลยเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ช่วย ครับ สวัสดีครับ ทีมช่างเบิ้มนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมช่างเบิ้มนี่เรื่องม้างเรื่องรื้อนี่ไว้ใจได้เลย ไม่เกิน 30 นาทีเรียบร้อย ทางนี้ก็นะครับ รื้อแล้วก็เฮ็ดใหม่เนาะครับ เฮ็ดทรงโมเดิร์นแบบนี้ให้มันแมทช์กันกับห้องน้ำนะครับ อันนี้เด้เฮ็ดหยังอันนี้ในวัยรุ่นฮะ เทคาน
เทพื้น เทคานบ้า
ลูกพี่มันหัวขนาด มีลูกน้องผีบ้ามันต้องได้ซอดเอาอยู่เรื่อย เทแล้วก็อันนั้นเนาะ เทพื้นเรียบร้อยแล้วก็ลงอันนี้เนาะ คือบ่เทก่อนยังเอาลงก็ได้นะ คือบ่เทก่อนยังเอาลง มันเปื้อนได เปื้อนแล้วเป็นคราบไปได้ เอาออกได้อยู่บ่
ออกได้
เอาออกเลย
ทางเช็ดออกได้
ให้มันมันมาดจักหน่อย เราจึงมาตั้งชุบลงอะนะ
โอบไปเลย
ฮะ
โอบเลย
โอบเลย โอ้ย เอามันไล่เลยซะ เอา บัดนี้เฮาเท เฮาอยู่นำนั่น ให้มันนั่น มันมาดนะ ตั้งกระลึบลงเนาะ มันจะพอดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งขอถ่ายตรงนี้ นี่ครับ จะเทพื้น เพราะว่ามื้อนี้ก็แล้วแล้ว เทพื้น เทพื้นแล้วก็เหลือติดกระเบื้องเนาะ ติดอยู่กระเบื้อง
จักเขาที่แผนได้
เขามีแผนสองอีกแม่นบ่ นี่ครับ นี่ ทีมงานช่างปูนเข้มแข็งนะครับ มาเทพื้นแบบนี้นะ ฉาบแล้วเบิดแล้วเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยว ข้างล่างแล้วเหรอบ่ หัวหน้างานคุมงานถามเนาะ แล้วเหรอบ่ครับ
แล้วแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะไปตรวจงาน
คำบอกครับ ให้เตะก้นผมด้วยครับ
บ่ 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 ผม
มึงเปล่าใช่เด้ เขาปักดินอยู่
นี่ครับ ดูความเนียนนะครับ ดูความเนียนของงานนะครับ เนื้องานนะครับ โอ้ ผมอยากให้เพิ่น ช่างนี่ผมอยากให้เพิ่นอยู่ใกล้ๆ เมือง มีโอกาสได้เข้าไปเฮ็ดงานร่วมกันในเมือง นี่ครับ
ได้งามบ่
งามงามงาม สุดยอดเลย โอ้ย ผมเชื่อว่าฝีมือเจ้าสิขนาดนี้ ช่างคนนี้ที่ผมเห็นนี่นะครับ ผมอยากให้อยู่ใกล้ๆ ผมเลย ผมจะเข้าไปทำงานในเมือง สุดยอดเลย สวยครับ รอยฉาบผมเบิ่งแป๊บเดียวก็ฮู้แล้ว แล้วท่อน้ำทิ้งเด้ครับ ท่อ 2 นิ้วนะ
มันสิเจาะบ่
เจาะนำหลังบ่
เจาะนำหลัง
มันสิบ่ยากบ่
บ่ยาก
แยกเอาบ่
แม่งมาเด้อ
โอเค ถ้าแม่งก็ใส่พร้อมเลยเนาะ มันยังง่ายเนาะ ใส่เว้า
จับนี่มันตัด
นี่ ดินนี่เป็นดินที่แน่นไวครับ
แน่น
แน่น ดินแบบเป็นลูกรัง ลูกรังเหลว แต่เบิ่งไปมาคล้ายๆ ดินตับม้า งง งงดินนี่นะครับ อย่าลืมนะครับ รายละเอียดตอนเช้าก็ห้องน้ำห้องครัวก็มีแค่นี้ เดี๋ยวจะอัปเดตอีกช่วงหนึ่งนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่างเดี่ยว สวัสดีครับ